สวัสดีนะครับ รีวิวรถหล่อกันหน่อยครับ โรโบคอป ตัวนี้ CHK ครับ 190 นะครับ FRR 190 ชุดแต่งก็จะมีราวไฟครับ ตรงกันชนหนึ่ง หน้าผากสอง สาม สี่ สี่ แล้วก็มีบาตาเน่ยังไม่ได้ใส่ หล่อมาก รถวิ่งข้าวครับ ท่อแฝดสามคู่ครับ อู่ต่อเสริมชัย ท่อเยอะจัด แฝดห้าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ